เฉลย O-NET P.6 ห้า กันนะฮะ ข้อหนึ่ง Daisy is making this card. What should she write on the card? ก็คือเขา Daisy ทำการ์ดนี้ขึ้นมา จะเขียนว่ายังไงดี ซึ่งที่พี่วงไว้คือ Santa Claus มันก็ทำให้รู้เลยว่ามันจะไม่ใช่ Easter ไม่ใช่ Father ไม่ใช่ Valentine อะไรทั้งนั้น ก็คือเป็น Holidays คือวันหยุดยาวก็จะเป็นคริสต์มาสนั่นแหละ ข้อสอง Read the dialogue อ่าน dialogue นี้ แอนกับเบลเนาะ แอนบอก I'm going to Phuket this long weekend วันหยุดยาวนี้จะไปภูเก็ต เบลก็เลยบอก Wow, how are you traveling and for how long? จะไปเที่ยวยังไงบ้าง แล้วก็นานเท่าไหร่ เออ แอนก็บอกว่า I will drive จะขับรถไป and stay there for three days และจะอยู่สามวัน ก็เขาบอกว่าประโยคไหนถูกต้องข้อหนึ่งเบลเนี่ยขับขับรถไปคือหมายถึงเบลไปด้วยอะนะเออที่ภูเก็ตก็ไม่ใช่ละ แล้วก็ข้อสองแอนเนี่ยไปภูเก็ตโดยรถยนต์ ก็เขาบอกว่า drive ก็เป็นไปได้ว่าต้องเป็นรถยนต์เนาะคงจะจะบอกขับรถบัสไปหรอ หรือว่าขับมอไซค์มันก็จะต้องใช้คำว่า ride เนาะก็เลยจะเป็นข้อสองที่เหลือข้อสามสองคนเบลแอนอยู่ที่ภูเก็ต อันนี้แอนเบลจะวางแผนที่จะไปภูเก็ตก็ไม่ถูกต้องเนาะเพราะแอนไปคนเดียว ข้อสาม Which picture show an American sport? ภาพไหนที่โชว์เอ่อกีฬาของอเมริกาก็คือ
อเมริกา
เกลาเอ้ยกีเกลาละกีฬากีฬากีฬาประจำชาติ เออ ประมาณนั้น ซึ่งจริงๆอ่ะเขาสามารถเล่นได้หมดเนาะแต่ถ้าเกิดเอาที่ประจำชาติจริงๆ จะเป็นเอ่ออเมริกันฟุตบอลเนาะชื่อก็ชัดเจนเลย ที่เหลืออ่ะเล่นแต่ว่าไม่ได้แบบเป็น main ขนาดนั้นอืมก็ข้อสี่ I look at the picture ดูภาพนี้เนาะ Did you know? รู้หรือไม่ อันนี้คือตุ่นปากเป็ดเนาะ is the only animal that has no stomach ไอ้ตุ่นปากเป็ดเนี่ยมันไม่มีกระเพาะไม่มี เออประมาณนั้นไม่มีไม่ใช่ไม่มีกระเพาะไม่มีท้องอ่ะไม่มี พี่ก็ไม่แน่ใจว่าระบบมันเป็นยังไงอะนะก็ which sentence is correct ประโยคไหนถูก ก็มีอันนี้ตรงๆเลยว่า เออเนี่ยตุ่นปากเป็ดไม่มีท้อง อืมก็เลยตอบข้อสามที่เหลือ อันนี้มีหนึ่งหนึ่งท้องคืออะไร และทุกสัตว์ทุกตัวมีท้องไม่เกี่ยวเลย คือรู้อยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ passage เนี้ยเออ แล้วก็สัตว์ทุกตัวไม่มีท้อง โอ้โห
ไม่ใช่ละ
น่าจะอยู่ยากนะ เพราะฉะนั้นตอบข้อสามข้อห้า read the sentence อ่านประโยคนี้ My brothers and sister are visiting me tomorrow. Charlotte is my sister. George and Louis are my brothers. I'm happy to see them all. Which sentence is correct? อ่ะ แปลคือ เอ่อ เป็นพี่ชายหรือไม่ก็น้องชายเนาะ แต่มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนมี S แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงเนาะ พี่สาวหรือน้องสาวก็ได้ จะมาเยี่ยมฉันพรุ่งนี้ แล้วเขาก็เอ่ยชื่อมาเลยว่า sister อ่ะคือ Charlotte ส่วน brother อ่ะคือ George แล้วก็หลุย ฉันมีความสุขที่พวกเขาจะมาเนาะ ประโยคไหนถูก ข้อหนึ่ง หกคนจะมาเยี่ยม อืม มีแค่สามนะ แล้วก็ข้อสอง สามคนกำลังมาที่บ้านฉัน อ่ะถูกต้องนี้ ที่เหลือข้อสาม Charlotte George Louis แล้วก็มีอีกอ่ะ แบบ แล้วก็มี brother อีกอ่ะ จะกำลังจะมาเยี่ยม ไม่ใช่ละ มันครบแล้วเนาะ อันนี้ก็คือมี Charlotte George แล้วก็มีพี่สาวน้องสาวอีก ไม่ใช่เนาะ เออ ก็ตอบเป็นข้อสอง คือแค่สามคนเท่านั้นนะคะ ข้อหก look at the notice ก็คือดูที่ป้าย มันมันเว้นชื่อไว้ให้เราใส่ แล้วเขาบอกว่า what is the best name for the notice อันไหนคือชื่อที่ดีที่สุด ถ้าเราอ่านดูอ่ะ look after แปลว่าดูแล ดูแลผักแล้วก็ดอกไม้ อืม แล้วก็ให้ เอ่อ ดูแลพวกสิ่งมีชีวิต ให้ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก เออ ประมาณนั้น ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ก็พวกหนอนพวกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ ให้ทำให้สวนน่ะ ระเบียบ ระเบียบสะอาดเนาะ นะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆมันก็พูดเกี่ยวกับสวนอะ แล้วรูปทั้งอันทั้งสี่อันริมริมเนี่ยมันคือเป็นรูปสวนหมดเลย ก็เลยจะคือกฎของสวนนั่นเอง Garden Rule แต่เนี่ยข้อเสียของ O-NET คือเขาอะชอบให้เราตอบตามรูปภาพ แต่รูปภาพที่เขาให้เราอะมัน มันไม่ มันไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นขาวดำอะ
ใช่
เออ ใช่เนี่ยดูดิ อย่างอันเนี้ยโหดูแทบไม่ออกเลย มันก็จะยากตรงเนี้ยแหละนะ บางทีมันก็เคยเป็นประเด็นหลายรอบแล้วนะ เรื่องว่าไอ้รูปภาพขาวดำ แล้วก็แบบทำให้คะแนนหายไป โดยเฉพาะพวกเด็กมหกอ่ะ เขาจะซีเรียสเพราะว่าคะแนนเขาต้องยื่นเข้ามหาลัย มันค่อนข้างจะจริงจังกว่าแบบตอนปหกที่ยื่นเข้ามหนึ่งอ่ะ คือเป็นอย่างเงี้ย ก็จะแย่หน่อยนะฮะ แต่ก็เดาๆได้ อันนี้มีคำ คำที่พอจะเดาได้ที่ไม่ใช่รูปภาพเนาะ อ่ะ ข้อเจ็ด look at the sign ดูที่ป้าย อันนี้ชัดเจนสามเหลี่ยม และนี่คือ กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ที่ติดอยู่ทั่วกรุงเทพนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าป้ายนี้หมายความว่าไง ก็นี่เลย มีกล้องอยู่นั่นเอง ที่เหลือข้อสอง ผู้คนกำลังถ่ายหนัง <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็คุณสามารถดูทีวีตรงนี้เลย โอ้ ไม่ใช่แล้ว หรือไมโครโฟนทำให้เสียงของคุณดังขึ้น ไม่ใช่เนาะตอบข้อ A มีกล้อง ข้อแปด after having lunch at the canteen หลังจากกินอาหารเสร็จที่โรงอาหารแล้วเนี่ย แมทก็บอกว่า can we leave the plates on the table ฉันทิ้งจานไว้ที่โต๊ะเลยได้ไหมเออ เสร็จแล้ว Ryan เขาบอกว่า I don't think so ฉันไม่คิดว่าไม่ได้อะไม่น่าจะได้นะ Look at the sign ดูป้ายสิเออ Which sign are they talking about ป้ายไหนที่เขาพูดกัน อันนี้พิซซ่าไม่เกี่ยว ไม่ไม่มี meaning อะไรเลย แล้วก็ข้อสามห้าม เอาเครื่องดื่มเข้ามา ข้อสี่ห้ามเอาอาหารขึ้นมา นี่มันโรงอาหารไง <laughs> ไม่ควรจะมีป้ายพวกนี้ ก็จะตอบเป็นข้อสองนี่ให้เอาจานไปเก็บนั่นเอง ให้เรียบร้อยนะฮะข้อเก้า look at the menu ดูที่เมนูเนาะ drinks จอห์นบอก I want ice cocoa ก็คืออันนี้ What about you แล้วคุณล่ะ เพื่อนลีอีกคนก็เลยบอกว่า just milk เอาแค่นมนะ อืม เอานมเย็นละกันเออสรุปว่าเอาโกโก้เย็นกับนมเย็น How much do they have to pay in total รวมแล้วเสียเท่าไหร่สองคน
บวกเลข
เออยี่ห้า ยี่สิบ เป็นสี่สิบห้าจ้า ก็ตอบสามไป จริงๆข้อสอบ O-NET อะพี่มองว่า มันไม่ค่อยได้วัด grammar เท่าไหร่อ่ะ เออ มันวัดแบบความรู้ทั่วไปซะหมดเลยอะนะ เดี๋ยวก็มีรูป มีป้าย มีเทศกาล มีชาร์ตต่างๆ มีมาให้บวกลงบวกเลขอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> จะต่างจากข้อสอบเข้ามหนึ่ง ข้อสอบเข้ามหนึ่งคือ อันนั้นคือ grammar จ๋าๆมาเลยอืมจะไม่ค่อยมีพวกเอ่อแบบนี้เท่าไหร่เนาะข้อสิบ read the sentence อ่านประโยค Students got lower scores in many subjects in two thousand twenty-one. They did better only in math. Which bar graph จะชาร์ตอย่างเดียวเลย graph is correct? ภาพไหนถูก ก็คือนักเรียนเนี่ย ได้คะแนนต่ำในหลายวิชาเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็คือวิชาไทย อิง แล้วก็วิทย์เนาะเราก็ต้องหา สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มันคะแนนน้อยก็คือไทย อิง วิทย์ อันนี้วิทย์สูงกว่า ไม่ใช่ อันนี้ English สูงกว่า ไม่ใช่ อันนี้ไทยสูงกว่า ไม่ใช่ ต้อง
อันนี้
เป็นข้อสาม เออ ก็คือ ชาร์ตเข้มอะน้อยกว่าหมด ยกเว้นแค่เลขเนาะ อันนี้ก็จะถูกต้องนะฮะ ถัดไป สิบเอ็ด read the sentence มาแกะแนวแนวเดิมเลย ก็คือให้อ่านเนาะ แล้วให้เรียบเรียงว่าเราแบบไหนถูกต้อง เราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือไล่ไปทีละ map แต่ส่วนใหญ่คำตอบของที่เขาจะให้ไล่ทีไล่ทีละ map อย่างเงี้ยคำคำตอบมันจะอยู่ต้นๆหนึ่งหรือไม่ก็สองเพราะว่าไม่งั้นเด็กจะเสียเวลามาก ก็จะมีอ่าเจนนิเฟอร์เดินจาก shop เนาะไปที่ East Road อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมุม และเลี้ยวขวาเข้าสู่ West Road จากนั้นก็จะถึง Main Road แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ข้ามถนนก็จะเจอ ถ้าไล่ตาม map อื่นก็จะไม่เจอนะคะก็จะผิด สิบสอง which which sentence is correct ประโยคไหนถูก อันนี้ก็คือมาแนวเดิมสลับคำ ที่ถูกที่สุดก็จะเป็น my friends and I go to the museum once a week ฉันกับเพื่อนเนี่ย ไปพิพิธภัณฑ์อาทิตย์ละครั้งเนาะที่เหลือสลับคำมั่ว สิบสาม which question has a different intonation ข้อไหนที่มีเอ่อรูปแบบแตกต่างกัน ก็คือข้อสาม have ขึ้นแสดงว่าเป็น yes no question ส่วนที่เหลือ why what how เป็น ดับเบิลยู เอช question สิบสี่ which sentence has a correct punctuation ประโยคไหนมีเครื่องหมายที่ถูกต้องแล้วก็คือตอบหนึ่งนะฮะ
แปลว่าอะไร
นี่มีคอมมาหลัง yes no ถูกต้องและมีจุดจบประโยคถูกต้อง ที่เหลือข้อสองเครื่องหมายตกใจไม่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมาอยู่หลัง yes no แล้วก็เครื่องหมายอันนี้ semicolon จะไม่อยู่ท้ายประโยค อันนี้เหมือนกัน semicolon ข้อสี่ก็ semicolon โอเค ไม่อยู่นะฮะ ต่อไปสิบห้า Mali is a ประถม six student แล้วก็ Tisha is an exchange student. They are looking at the picture of a Thai festival. ก็คือมาริเป็นเด็กนักเรียนป หก ติชาเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ซึ่งกำลังดูภาพของ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ festival คือเทศกาล เออ เทศกาลของไทยอยู่ ติช่าก็เลยบอกว่า this must be จุดๆๆ the fireworks are always amazing ติช่าบอกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเทศกาลจุดๆๆนะ เนี่ยมีพลุแบบอย่างยิ่งใหญ่อลังการ มาริก็บอก no it's not ไม่ใช่เลย it's the ลอยกระทง Festival in Thailand มันเป็นเทศกาลลอยกระทง ซึ่งเราก็ต้องเดาเทศกาลอื่นที่มีพลุเหมือนกันที่ทำให้เขาเข้าใจผิดได้ ก็คือ New Year เพราะ New Year มันมีพลุเหมือนกัน อืม ที่เหลือเขาไม่จุดพลุกัน คริสต์มาส ฮาโลวีน Thanksgiving เนาะ จบ สิบหก เขาบอกว่า you are having rice and chicken again เฮ้ยแก แกกินไก่กับข้าวอีกแล้วนะ อืม เพื่อนกับลูคัสบอก sure แน่นอน แล้วก็ต้องบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งในเมื่อกินซ้ำเนี่ย มันควรจะแบบประมาณว่า เออ ชอบ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะเป็น I like it it's delicious มันอร่อย ชอบ ที่เหลือ บอกว่า แกชอบมันนี่ แล้วก็บอกว่าไม่อร่อยด้วย <laughs> มั่วซั่วเลย ข้อสาม ฉันเกลียดข้าว อ้าว เกลียดข้าวแต่กิน กินอีกแล้ว เออ แล้วก็บอกเพื่อนว่าเพื่อนอะชอบสปาเกตตี้
อะไรวะ
<laughs> ไม่ต้องไปบอกเรื่องของคนอื่นเขา <laughs> ข้อสี่ แล้วก็บอกว่าเพื่อนชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่ฉันน่ะเกลียดไก่ โอ้โฮ มั่วซั่วไปใหญ่ ตอบข้อสองนะคะ แล้วก็สิบเจ็ด รอนบอก Hey Sarah you look tired What's the matter เกิดอะไรขึ้น ดูเหนื่อยนะ ดูเหนื่อยๆ อะไรเงี้ย ซาร่าก็จะต้องพูดแบบ ว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีอะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งอันนี้ I feel terrible คือรู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกแย่ I think I have got COVID nineteen เนี่ยฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอะ คิดว่าน่าจะติดโควิดแล้วล่ะ <laughs> เพื่อนต้องรีบวิ่งหนีเลยนะแบบนี้ <laughs> ที่เหลือ ฉัน ฉันดูดีมาก อืม ไม่น่าใช่ หรือว่าฉันรู้สึกโอเคเหมือนกันนะ แล้วก็บอกเพื่อนว่าเพื่อนดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ ส่วนใหญ่ว่า What's the matter ปุ๊บก็ต้องบอกว่ารู้สึกไม่ดี หรือไม่ก็ต้องบอกอาการป่วยไป สิบแปด Alicia told Bert that the thief break into her house the night before Alicia เขาบอก Bert ว่ามีโจรเข้ามาในบ้านของเธอคืนก่อน เรดก็บอกว่า Did he steal anything? แล้วเขาขโมยอะไรไปบ้างไหม เอลิชาพูดว่าอะไรไม่รู้ แต่บอกว่า but he ate all my food. But แปลว่าแต่
อ้าว กินข้าวถึง
ใช่ กินอาหารไป เออ but แปลว่าแต่ แสดงว่ามันจะต้องไม่ใช่อย่างที่เบรดคิดอะ แสดงว่ามันน่าจะไม่ขโมยไปอะ มันถึงบอกว่า but ไม่ขโมย แต่ว่ากินอาหารของฉันไปหมดเลยจ้า อืม ก็จะตอบข้อสี่ no he didn't เนาะ ถ้าตอบว่า yes he did ใช่ขโมย แต่เขากินอาหาร อืม มันจะแปลกๆ
ไม่เขินอ่ะ
อืม มัน มันไม่ มันดูไม่ขัดแย้งกัน เอาง่ายๆ maybe not อาจจะไม่ คือมันดูไม่ค่อยแน่ใจอะ เออ แล้วก็แน่นอนแต่กินอาหารไปอีกก็ไม่ใช่ละ สิบเก้า พอล่าบอก I should get back to my class เดี๋ยวฉันต้องกลับไปเรียนแล้วนะ ชอนก็บอกว่า me too เราเหมือนกัน ก็คือล่ำลากันเลยแบบนี้เนาะ see you ยี่สิบ แมทบอก Oh I didn't bring my English book today ฉันไม่ได้เอาหนังสือภาษาอังกฤษมาวันนี้ เรดก็บอก Don't worry ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลเลยแก we can share เออ ดู ดูด้วยกันได้อะไรเงี้ย เพื่อนแชร์มาปุ๊บ เราก็ขอบคุณเนาะ thank you very much ที่เหลือมาดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด Rose บอก Could you help me write an essay? เออ ให้เพื่อนช่วยเขียน essay หน่อย โซเนียก็บอกว่าอะไรไม่รู้ แต่ข้างหลังบอกว่า I haven't finished mine yet ฉันก็ยังทำของฉันไม่เสร็จเหมือนกัน แสดงว่าไม่น่าจะช่วยเนาะ ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้ ไม่ช่วยก็จะต้องบอกเพื่อนไปว่า I'm sorry ที่เหลือไม่ได้ ยี่สิบสอง โซเฟียบอกว่า โซเฟีย and Sarah are looking at Sophia's family album ก็คือโซเฟียแล้วก็ซาร่ากำลังดูรูป อ่า อัลบั้มครอบครัวของโซเฟียกัน ซาร่าบอกว่า Mike is is cute ไมค์ดูน่ารักนะแก โซเฟียก็เลยบอกว่าจุดๆๆ He is a friend of my Jerry เขาเป็นเพื่อนของฉันเจอรี่ แสดงว่าเพื่อนพูดคนหนึ่งพูดถึงไมค์คนหนึ่งพูดถึงเจอรี่ แสดงว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่ไมค์เนาะ ก็เลยจะบอกว่า That's not Mike นี่ไม่ใช่ไมค์จ้า ที่เหลือฉันเจอไหม แล้วก็พูดถึง my friend ทำไมก็ไม่รู้งง This is not me เขาชี้ไมค์ไม่ได้ชี้เรา อืม นี่คือไม่ใช่ฉันคืออะไร You know me แกรู้จักฉัน เอารู้สิ รู้สิ <laughs> ดูไม่ค่อยเข้าท่า ยี่สิบสาม During the exam ระหว่างการสอบ student พูดว่าอะไร Teacher บอก yes but come right back ให้กลับมาเนาะ เออ เหมือนกับว่าต้องขออะไรไปสักอย่างนึง ลองดู Will you come with me ให้ครูมากับฉัน สอบอยู่แล้วให้ครูไปกับฉันคือไปไหน แล้วเพื่อนที่เหลือล่ะ <laughs> หรือข้อสาม Should I come in the room แบบฉันควรเข้าไปในห้องไหมอะไรเงี้ย คือตอนนี้อยู่ในห้องแล้ว ไม่ไม่ต้องถาม ข้อสี่ Would you like to go home ถามครูว่าครูอยากกลับบ้านไหม <laughs> ไม่ได้ มีข้อเดียวที่เข้าท่าคือขอไปเข้าห้องน้ำเนาะ ซึ่งครูบอกว่าได้แต่ว่าให้กลับมา ข้อยี่สิบสี่ แม็กบอกว่า after the final exam I'm going to make a knitting doll ก็คือหลังจากสอบ final เสร็จอะเดี๋ยวจะไปถัก knitting ไอไอตุ๊กตาแบบเนี้ยตุ๊กตาถักอะ What about you แล้วคุณล่ะ ในเมื่อคนนึงอะพูดถึงกิจกรรมหนึ่งอยู่ แล้วถามอีกคนนึงก็ควรจะเป็นการถามว่าแบบเออกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมใช่ไหม เหมือนอันนี้เป็น hobby อีกคนนึงก็ต้องตอบ hobby เหมือนกันงานอดิเรก ก็จะตอบว่า I will work on my stamp collection work เนี่ยไม่ได้ว่าทำงานบนสแตมป์มันหมายถึงทำอะไรเกี่ยวกับสแตมป์ได้เนาะ ที่เหลือจะสอบจะทำข้อสอบให้ดีที่สุด ไม่ใช่ไม่เกี่ยว อันนี้คือไม่ได้โฟกัสการสอบเลยโฟกัสหลังสอบ แต่ก็อันนี้คือ แก อันนี้คือให้ไปดูซีรีส์อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้คือ บอกว่าคุณ บอกว่าแกจะให้ของขวัญเรา จากภาคเหนือ แปลกนะเนี่ย <chuckles> อยู่ๆก็บอกว่าเพื่อนจะให้ของขวัญเพื่อนก็งง ยี่สิบห้าอ่ะ นี่เขาบอกว่า I have a headache ปวดหัวมาเลย ปวดหัวมาก็ต้อง มันก็ต้องประมาณให้กินยาให้พักผ่อน ให้กลับบ้านให้ไปนอนอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็จะตอบเป็นข้อสี่ You should take a pill and get some sleep ควรกินยาแล้วก็ไปนอนจ้า
ครับ
ที่เหลือ คุณควรไปเยี่ยมคุณย่าหรือคุณยาย ไม่ใช่ ไม่ช่วยเลยปวดหัว แล้วก็คุณสามารถเลือกระหว่างวัคซีนหรือไม่ก็แมส มันอาจจะไม่ถึงขั้นต้องไปฉีดวัคซีนน่ะ ปวดหัวเฉยๆ แล้วก็ <chuckles> คุณให้เลือกว่าจะเป็นหมอหรือเป็นพยาบาล เออ เลือกได้ก็ดีสิ <chuckles> ยี่สิบหก after the basketball match หลังจากการแข่งขันบาสเกตบอลจบ วิลเลียมก็บอกว่า you play very well คุณเล่นดีมากเลย How long have you been playing เล่นมานานแค่ไหนแล้วเนาะ เจมส์ก็ต้องบอกเกี่ยวกับพวกเวลา เออ ก็จะตอบเป็นข้อสาม for about a year now ประมาณปีหนึ่งแล้วนะตอนนี้เออประมาณนั้นที่เหลือ just for fun แค่สนุกสนุก I play on a team ฉันเล่นให้กับทีม I play every Saturday เล่นทุกวันเสาร์ ไม่เกี่ยว
ตอบไม่ตรงคำถามเลย
เออ ใช่ ไม่เกี่ยวเลย ยี่สิบเจ็ด เดียมบอก how can I get to your house ไปบ้านฉันจะไปบ้านแกได้ยังไง เออ วิลลี่ก็เลยบอกว่า very easy ง่ายมากเลย เขาถามเขาเอ้ยไม่ใช่เขาถาม เขาบอกอะไรไม่รู้ แต่ข้างหลังอะ get off get off แปลว่าลงรถ ลงรถก็ควรจะแนะนำให้เพื่อนมาด้วยรถ ถึงจะบอกว่าลงรถ ก็คือจะเป็นข้อหนึ่ง ให้นั่งรถเมล์สายสิบสอง ที่เหลือให้ปั่นจักรยานแล้วจะ get off ลงรถทำไมงง หรือให้ถามผู้คน แต่บอกว่าให้ลงรถ แล้วก็ให้เดินไปที่มุมแล้วก็ลงรถ เดินแล้วลงรถยังไงไม่เข้าใจ ไม่ใช่ มั่วซั่วมาก ยี่สิบแปด ป้าบอกว่า I can't send a message to my friend ป้าไม่สามารถส่งข้อความไปหาเพื่อนได้เลยเหมือนเป็นปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมือถืออะหลานก็เลยบอกว่า sure it's easy ได้เลย มันง่ายมากครับ ก็ถ้าเขามีปัญหาเขาก็ควรให้เราช่วย ก็คือ can you help me with it ให้หลานช่วยเนาะ ที่เหลือข้อหนึ่ง may I teach you ให้ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าจะสอนเอง <laughs> ก็ป้ามีปัญหาอยู่ แต่ป้าจะสอนเอง แล้วก็ข้อสอง คุณใจดีจังเลย ยังไม่ได้ <laughs> เหมือนอ่านใจ ยังไม่ได้บอกให้ทำอะไรเลยนะ แต่บอกว่าใจดีแล้ว แล้วก็ข้อสาม บอกไม่เป็นไร คุณป้าบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ใช่นะ มัน มันข้ามขั้นไป ยี่สิบเก้า Siri and Ted are going to have a picnic at park ก็คือสองคนเนี้ย Siri แล้วก็ Ted เนี่ย จะไปปิกนิกที่สวน Siri บอกว่า what do you think คิดว่าไง Should we bring the dog เอาหมาไปดีไหม Ted ก็เลยบอกว่า that would be great ดีเลยเออแล้วก็ต้องพูดอะไรที่มันเข้าท่าที่มันดีดีอ่ะ ก็คือ he will love it there ก็คือหมายถึงหมาน่าจะชอบที่นั่นเลยนะ เออ ก็จะเป็นเข้ากันเนาะ เออ เข้ากันเกี่ยวกับเรื่องหมา ข้อหนึ่งจะจะบอกว่า ฉันเห็นมันทั้งหมดแล้ว เห็นอะไรอ่ะ <laughs> ข้อสาม เขาไม่ให้เอาเข้า แต่บอกว่ามันดีมาก แล้วค่อยบอกว่า แต่เขาไม่ให้เอาเข้าจ้า <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่แล้ว มันต้องบอกตั้งแต่แรก ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าไม่ให้เข้าก็ต้องบอกหน้าประโยคนี้ แล้วก็ you have never been here แกไม่เคยไปที่นั่นหรอก มันก็ มันจะไปจำเป็นต้องพูดทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ ในบริบทนี้อะนะ เออ มันไม่จำเป็นเนาะ สามสิบ เดี๋ยวเขาบอกว่า how was the movie last night หนังเมื่อคืนเป็นไงบ้าง ไอวี่ก็เลยจะต้องตอบอะไรก็ได้จะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ แต่ต้องเป็นเหตุเป็นผลกัน จะเป็นข้อสี่ I didn't like it ไม่ชอบเลย I fell asleep after the first ten minutes จะรู้สึกง่วงตั้งแต่ สิบ นาทีแรกเลยเออเป็นเหตุเป็นผลนะ ไม่ชอบแล้วก็ก็เลยแบบดูแล้วแบบง่วงเลย ที่เหลือข้อหนึ่งฉันไม่ได้อ่าน แค่ไม่ได้อ่านคือจบแล้วล่ะ เพราะว่าไปดูหนังไม่ได้อ่านหนังสือนะจ๊ะ แล้วก็ข้อสองมันไม่ตลกเลย แต่ว่าฉันเนี่ยเอาไปเอามุกไปเล่าให้เพื่อนฟัง <laughs> ไม่ตลกแต่เอาไปเล่าต่อ ไม่ใช่ละ I am not tired ฉันไม่เหนื่อยเลย ฉันไปเดินมาสิบนาทีเอง เขาพูดถึงไปดูหนังอยู่ ไม่เกี่ยวสามเอ็ด อาเบลเขาบอกว่า Did you hear that? เฮ้ย แกได้ยินปะ I hear thunder คือได้ยินเสียงแบบฟ้า ฟ้าผ่าฟ้าร้องเลยยูกิบอก Oh no แล้วก็มันจะต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับ ในเมื่อ thunder คือต้องมาพร้อมฝนต้องมาพร้อมอะไรเนาะ ก็จะตอบเป็นข้อหนึ่ง A storm is coming พายุกำลังมาแล้ว อืม ก็จะตอบเป็นข้อหนึ่งนะคะ ที่เหลือ <laughs> It sounds like fun มันดูตลกเนาะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงฟ้าร้องแต่บอกตลก ข้อสามพระอาทิตย์กำลังขึ้น <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแล้วฟ้าร้องมาจากไหน ข้อสี่มันจะต้องเป็นแบบเป็นวันที่สดใส <laughs> ไม่ใช่แล้ว อืม เนาะต้องเป็น storm แล้วก็สามที่สอง in the living room ในห้องนั่งเล่นซันลูกชายบอกว่า I'm not sleepy, Mom ผมไม่ง่วงเลย แม่ แม่ก็เลยบอกว่า It's very late now ดึกแล้วจ้า อืม แล้วก็ It's time to sleep ไปนอนได้แล้ว ไปนอนได้แล้ว ก็ต้องพูดอะไรให้มันแบบปิดอะไรให้เรียบร้อยนู่นนี่แล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นข้อสอง Turn off the T V and go to bed ปิดทีวีแล้วไปนอนซะ เนาะ ข้อหนึ่งบอกว่าให้ปิดไฟ แต่ว่าให้ไปเรียน ให้อ่านหนังสือ <laughs> ไม่ใช่ ในความมืดซะด้วย แล้วก็ข้อสาม เปิดไฟแล้วออกกำลังกายซะ ใช่ ไม่ใช่ ข้อสี่ Turn on the T V เปิดทีวีแล้วก็ทำการบ้านด้วย ไม่ใช่แล้ว เพราะเขาบอกให้นอนก็ต้องข้อสองเนาะ โอเค